อันนี้เป็น
ก็กล้องตัวนี้นะครับอ่า
อ่านี่นะคะนี่นี่เป็นเป็นกระเป๋าไก่ไก่บ้านนะคะที่ที่ตอนแรกเราออกมาเป็นหนัง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น messenger bag ที่ที่ตั้งใจให้ดีไซน์ตามฟังก์ชันก็คือด้วยฟังก์ชันก็คือเราต้องให้มันเบา
ครับ
ดูแลง่าย
อ่า
คือไก่นี่มันก็แบบอย่างนี้ได้เลย แล้วก็โยนเข้าไป
อ่าสามารถกอดได้
โยนเข้าไปในเครื่องซักผ้า ปั่นแล้วก็
ปั่นปั่นได้
ตากให้แห้งแล้วก็ไปต่อ คือไก่รุ่นหนังเนี่ยทำเพื่อให้อพอพอภาพมันชัดว่าเราทำไก่บ้านเพราะอะไร เราก็อยากให้คนกระจายเรื่องราวของเราไปไปมากขึ้นทำรุ่น Messenger เนี่ยอยากให้คนเข้าถึงได้ง่าย พี่จะใช้แต่ Messenger เยอะมาก
ครับ
พี่ใช้ทุกวัน เพราะว่าด้วยหนึ่งหนึ่งใบเนี่ยจะต้องใส่ทุกอย่างได้แล้วเป็นคนบ้าหอบเราก็จะใส่
อืม
iPad มือถือที่ชาร์จแบต
อ่า
power bank อะไรไปนี่ว่ามันคือฟังก์ชัน spiritual ของงานดีไซน์ก็มีในเรื่องทำไมต้องเป็นไก่บ้าน
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องค้นหาอย่างบอกพี่เปียกว่าคอนเซปต์ดีๆของนักออกแบบอยากให้มันเป็นเพียงเพื่อตัวเองมากแล้วมันไม่สามารถ
อืม
product นั้นมันไม่สามารถยั่งยืนแบบไปได้นานๆเราไม่ได้มีละสิบสองนักษัตริย์
อ่า
เราทำไก่บ้านแล้วเรายังรู้สึกว่าไก่ยังไปเป็นอะไรได้อีกหลายอย่าง
อ่าเราทำไก่บ้าน
ไก่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ได้พูดถึงเรากับความสัมพันธ์กับแบรนด์อื่นกับชุมชนนั้นนี้
ครับ
ซึ่งพี่ก็จะมี
อืม
collab กับหลายแบรนด์ เช่น บี วาย สาร X สูตรคิ้ว เราก็ทำกระเป๋าไก่ renovate ขึ้นมาจากเศษของผ้าตัดสูท
อืม
ที่เขาเหลืออยู่เขาเก็บไว้นานมากเลย
ครับ
ผ้าสต็อกเนี่ย พี่ก็มาทำเป็นผ้าตัดสูทเป็นไก่ในสูทอะแล้วก็แล้วก็เป็นโปรเจกต์ร่วมกันกับยาโน ยาโนที่พี่เก่งยาโนที่เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นศิลปินที่ได้เพิ่งได้รางวัลศิลปาธร
ครับ
เขาก็ทำงานกับชุมชนปักผ้าคนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะปะผ้าฝ้ายแล้วก็มีด้นมีอะไรแบบตามภาษาแบบง่ายๆของคนคนแก่คนเหนือเนาะ
อืม ครับ
เราก็เอาเศษผ้าที่เขาต่อมามาทำเป็นไก่
อืม
ไก่พี่ว่ามันเป็นความน่ารักของพอเวลาคนมีอัตลักษณ์อะพี่เปียกเหมือนกับต่างคนต่างมี purpose ชัดในตัวเอง ต่อให้เราอยู่ในแบรนด์แฟชั่นเหมือนกัน
อืม
เราก็เป็นเพื่อนกัน
ครับมันมันเหมือนคนเรามันมีสไตล์เนาะ
เออ
มีสไตล์พอคนมีสไตล์มันจะดูมีเสน่ห์
มันจะดูมันจะดูแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคู่แข่ง
ครับ
เรากำลังร่วมทำให้คืองานคราฟต์มันมันหล่อเลี้ยงคนในชุมชนหลายๆคน เราไม่ได้เอาแต่อีสานไม่ได้สนใจภาคเหนือภาคกลางอะไร
อืม ครับ อืม
เรามีเพื่อนที่เขาก็ทำเรื่องเดียวกัน เราก็แค่เอาดีไซน์เรามา collab กัน
ครับ
ก็เกิดมาคุณก็สั่งได้สั่งแบบในราคาที่เราก็คุณรอได้ งานคราฟต์มันต้องรอ
อืม
เราก็สั่งแล้วทำแล้วก็ส่งไปเท่านั้นเอง
ครับ